แล้วมึงใส่สูทไม่ได้เลยนะ
สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆนะคะ วันนี้กลุ่มดิฉันนะคะจะมาเปิดการแถลงข่าวนะคะศึกเกาเหลาระหว่างสองดาราในสองวิกนะคะ คือวิกสามพระรามเจ็ดนะคะ กับวิกหมอชิดเจ็ดนะคะ ก็สมาชิกในกลุ่มมีดังต่อไปนี้หนึ่งนางสาวมนัญญาดีชัยโย รับบทเป็นเมโลดี้นะคะสองนางสาวอิสรี สีดา รับบทเป็นอีสลี่ สามนางสาวปามิตาวิชยาเนตินัยรับบทเป็นพิธีกรสี่นางสาวชนทิชาสุดใจดี รับบทเป็นพิธีกรคู่กับปามิตานะคะ และดิฉันนางสาวสายพินสีน้ำเงิน รับบทเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเมโลดี้และอิสลี่นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆรับชมการแถลงข่าวได้เลยนะคะ
ไม่เห็นไม่เห็น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าว กรณีเกาเหลาใหญ่ระหว่างนางเอกชื่อดังวิกสามและนางเอกชื่อดังวิกหมอชิดนะคะ
ค่ะเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่ากระแสข่าวที่แรงที่สุดในตอนนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องที่นางเอกทั้งสองคนค่ะทวิตข้อความตอบโต้ทำนองเสียดสีกัน เริ่มจากนางเอกวิกหมอชิดนะคะ ได้ทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์นะคะ ประมาณว่าศัลยกรรมไม่ได้ทำให้ใครดีขึ้น ในขณะเดียวกันทางนางเอกวิกสามพระรามสี่นะคะ ก็มีการทวิตข้อความตอบกลับค่ะว่าจมูกฉันใครจะทำไมไม่ได้เอาเงินใครมาศัลยกรรมนี่ แล้วก็เกิดการเกิดการตอบโต้กันในทวิตเตอร์นะคะ ซึ่งกลายมาเป็นกระแสข่าวในตอนนี้ค่ะ
ค่ะ และในวันนี้นะคะดิฉันจะขอเชิญทั้งสองคนนะคะ มาเปิดใจเคลียร์ทุกกระแสข่าวนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบถึงความจริงจากปากทั้งสองคนค่ะ ขอเชิญคุณเมโลดี้คุณอิลลี่และผู้จัดการส่วนตัวคุณเล็กสุภเชค่ะ เชิญนั่งได้เลย ก่อนอื่นนะคะต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าตั้งแต่มีกระแสข่าวมานะคะ ทั้งสองคนยังไม่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ไหนเลยนะคะ ต้องถามน้องอินลี่ก่อนเลยนะคะว่าข้อความที่โพสต์ผ่านทวิตเตอร์ไปนั้นตั้งใจโพสต์ว่าน้องเมโลดี้จริงหรือเปล่าคะ
ก็คือข่าวที่ออกไปนะคะไม่จริงค่ะอาจจะเป็นการสร้างกระแสนะคะก็คือจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะว่าใครอะค่ะอาจจะแบบว่าคนชอบอิสลีก็มีไม่ชอบก็มีอาจจะปล่อยข่าวออกไปอะค่ะตรงนี้เป็นแค่ข่าวลือนะคะ
มาในส่วนของน้องเมโลดี้บ้างนะคะ จริงหรือเปล่าคะที่น้องเมโลดี้ถึงกระทั่งโกรธมากจึงทวิตข้อความตอบกลับค่ะว่าจมูกฉันใครจะทำไมอะค่ะ
อ๋อ ก็จริงนะคะ แต่ว่าเมโลดี้ก็ไม่ได้โพสต์พาดพิงถึงน้องเขาอะค่ะ เมโลดี้ว่าเมโลดี้พูดลอยๆอะค่ะ โพสต์ลอยๆไม่ทราบว่ามันถึงจะเป็นกระแสดังขนาดเนี้ยค่ะ
แล้วจริงหรือเปล่าคะที่ตั้งแต่มีข่าวขึ้นมาค่ะน้องอิสลี่นะคะได้อัพค่าตัวขึ้นเป็นเจ็ดหลักอะค่ะ
ตรงนี้นะคะไม่จริงค่ะค่าตัวเท่าเดิมนะคะก็คือว่าสร้างกระแสกันทั้งนั้นนะคะข่าวที่ออกมาก็ไม่ค่อยซีเรียสค่ะเรื่องไร้สาระค่ะพี่แต่ว่าอย่าพูดไปนะเดี๋ยวภาษีเพิ่ม
ค่ะนะคะกระแสไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะมีคนเขาบอกกันนะคะว่าทั้งสองคนเนี่ยสร้างกระแสขึ้นเองเพื่อให้ตัวเองดังอะค่ะ
อ๋อ นี่เมโลดี้ก็ว่าไม่จริงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ มันไม่จริงอะค่ะ
ก็ตรงนี้ก็ไม่จริงอะค่ะก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมอะค่ะทำไปก็คือก็ไม่ได้ค่าตัวเพิ่มอะค่ะก็ทุกคนคิดยังไงก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะความคิดคนนะคะก็แล้วแต่อะค่ะคิดได้สารพัด
แล้วทั้งสองคนนะคะสามารถที่จะกลับมาร่วมงานกันได้หรือเปล่าคะ
อ๋อ ส่วนของเมโลดี้เมโลดี้ว่าได้นะคะ เพราะว่าเมโลดี้ไม่สามารถเอาเรื่องส่วนตัวกับเรื่องทำงานมาผสมกันได้อะค่ะ มารวมกันค่ะ มันไร้สาระอะค่ะ
ก็สามารถกลับมาร่วมงานกันได้หรือเปล่าเหรอคะก็ตรงนี้ค่ะก็ได้ค่ะแล้วแต่ทางผู้ใหญ่จะพิจารณาค่ะเพราะว่าพี่เมโลดี้เขาเป็นไอดอลค่ะก็คือชอบเขามากค่ะก็ดีใจด้วยซ้ำไปที่ได้ร่วมงานกับพี่เขาค่ะให้พี่เขาสอนการแสดง acting ได้อีกมากมายค่ะ
แล้วมาถามเรื่องคุณเล็กสุภชัยมากนะคะ รู้สึกยังไงคะที่เด็กในสังกัดทั้งสองคนทะเลาะกันเองค่ะ
ก็จากข่าวที่ออกมานะคะ เออพี่เองก็รู้สึกตลกอะนะคะ กับข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่คิดว่าเออจะมีข่าวเกาเหลาระหว่างน้องทั้งสองคนนี้นะคะ เพราะว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าใครเนี่ยเป็นคนเอามาผุดสร้างกระแสนะคะ เพราะว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งน้องทั้งสองคนนี้ก็ไม่ได้อัพค่าตัวนะคะ เพราะว่าถ้าอัพค่าตัวไปก็เอออาจจะไม่มีใครมาจ้างงานน้องสองคนนี้เพิ่มอีกนะคะ ก็อาจจะทำให้น้องเขาตกงานได้นะคะ ก็คือก็ขอขอบคุณทุกสื่อนะคะ ก็ช่วยกันพิจารณาข่าวนี้ด้วยนะคะ
ค่ะเป็นที่ทราบกันโดยทั่วกันแล้วนะคะว่าทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะยังสามารถกลับมาร่วมงานกันได้นะคะแต่ประเด็นทั้งสองคนยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะยังมีกระแสข่าวตามมาอีกมากมายนะคะซึ่งในวันนี้เราจะมาเคลียร์ทุกประเด็นของสองสาวต่อเลยนะคะ เริ่มด้วยที่น้องเมโลดี้นะคะ มีเรื่องรูปหลุดกับดาราฮอลลีวูดชื่อดังนะคะ เทเลอร์นะคะ หมาป่าสุดหล่อจากทไวไลท์นะคะ ไม่ทราบว่ามีความสัมพันธ์กันอยู่ในระดับไหนแล้วคะ เพราะดูจากรูปก็สวีทกันพอสมควรนะคะ
เออ เมโลดี้นะคะก็เป็น ก็ก็ลอง สนิทกันนิดหน่อยอะค่ะ เป็นแบบว่าเพื่อนที่สนิทที่สุดในตอนนี้อะค่ะ เมโลดี้ก็อย่าเรียกว่าแฟนเลยค่ะ ก็ลองเขาคบกันอยู่อะค่ะ
ค่ะ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะมีกระแสข่าวออกมาอีกต่อนะคะว่า ในช่วงหนึ่งนะคะที่คุณโรเบิร์ตแพตตินสันนะคะ ห่างกับแฟนสาวคริสเตียนสจวตนะคะ น้องเมโลดี้เองนะคะ พยายามเข้าไปดามใจคุณโรเบิร์ตแพตตินสันนะคะ แต่ว่าไม่สำเร็จนะคะทำให้ทั้งคู่เขากลับไปสวีทกันเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ เมโลดี้นะคะก็เป็นแบบว่าคอยดูแลแผลใจให้พี่เขาอะก็แค่เป็นเพื่อนสนิทนะคะคอยดูแลเขาอะค่ะ
มาถึงข่าวของน้องน้องอิสลี่มากนะคะ จริงหรือเปล่าคะที่มีข่าวว่าคุณอิสลี่นะคะ กับคุณหน่องธนาค่ะ รักหมดโปรจริงหรือเปล่าคะ
ก็ไม่จริงอะค่ะ ตรงนี้นะคะ หน่องก็งานเยอะ ช่วงนี้อิตาลีก็งานเยอะค่ะ ก็เลยไม่มีเวลาได้เจอกันนะคะ จริงๆแล้วเราเสร็จงานแล้วนะคะ เราก็ยังมีเวลามาสวีทหวานกันได้อีกค่ะ ก็อย่างที่ภาพเห็นนะคะ เราก็ยังหวานกันอยู่ค่ะ ก็ที่พูดมาก็ gossip ค่ะ
เราว่าน้องสองคนนี้นะคะ แรงแล้วนะคะ ผู้จัดการส่วนตัวของน้องสองคนค่ะ ก็แรงไม่แพ้กันค่ะ มีข่าวว่าคุณเล็กสุภเชยนะคะ ขึ้นคอนโดประธานสโมสรฟุตบอลชื่อดังที่อักษรย่อว่าตอเต่านี่จริงหรือเปล่าคะ
ก็ขอออกมาแก้ตัวนะคะ ก็คือข่าวที่เห็นนะคะ ไม่เป็นความจริงนะคะ ก็คือว่าเป็นการสร้างกระแสข่าวของใครบางคนนะคะ ที่แบบว่าจะทำให้ตัวเองดังแต่สุดท้ายก็ไม่ดังนะคะ
ค่ะ คือบอกได้แค่อักษรย่อตอเต่าอะค่ะ เราพูดมากกว่านี้ไม่ได้อะค่ะ เราบอกได้แค่นี้ค่ะ ต้องไปติดตามเอานะคะ ตามภาพหลุดหนังสือกอสซิบอะค่ะ ว่าทั้งสองคนมีอะไรกันหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวให้คุณเล็กตอบอีกทีนะคะ
ก็ครอบครัวใครครอบครัวมันก็ดูแลกันให้ดีนะคะ ก่อนที่จะมายุ่งเรื่องของคนอื่นนะนะคะ
คือต้องบอกก่อนนะคะ ว่าผู้จัดการทีมฟุตบอลเนี่ยเขามีครอบครัวแล้วอะค่ะ คือผู้จัดการเองเขาก็คงไม่เข้าไปยุ่งค่ะ
ก็ไม่ขอเป็นมือที่สามของใครนะคะ ขอนับหนึ่งใหม่ตลอดนะคะ
และในวันนี้นะคะ เราก็เคลียร์ทุกประเด็นข่าวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สื่อมวลชนท่านไหนมีคำถามไหมคะ เชิญค่ะ
อยากทราบอะค่ะว่าน้องสองคนนี่มีข่าวกับดาราหนุ่มๆหลายๆหลายๆท่านอะไรเงี้ยแล้วที่บ้านไม่ว่าบ้างเหรอคะแพร่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
คุณแม่นะคะ อนุญาตทุกทางอะค่ะ เพราะว่าโตแล้วนะคะบอกว่า อยู่มันเป็นแค่รูปอะค่ะ ก็แค่เพื่อนสนิทอะค่ะ
น้องเมโลดี้ได้เสริมอึ่งมาหรือเปล่าคะ
อ๋อ อันนี้ของแท้ค่ะ ไม่ได้เสริมค่ะ อันนี้ของจริงนะคะ ไม่เชื่อเรามาจับได้นะคะ
แล้วคุณเล็กไม่ใช่เหรอ
อะไรนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
งั้นเดี๋ยวให้ทั้งสองสาวฝากผลงานกันด้วยนะคะ
ก็เมโลดี้ขอฝากรายการหนังเรื่อง แรงเงาด้วยนะคะ เมโลดี้ก็เล่นเป็น ต้นไม้นะคะสวัสดีค่ะ
ก็ตรงนี้นะคะของอิสลี่กันนะคะ ก็ฝากหนังเรื่องอุบัติเหตุค่ะ ทางช่องเจ็ดนะคะ เล่นคู่กับพี่อ๋อมค่ะ
แล้วเล็กไม่ใช่ได้มีหนังนะครับ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะ ดิฉันขอจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ